วันนี้มาจ่ายกับข้าวกันจ้ะพี่น้อง มาจ่ายกับข้าวกันนะคะ อันนี้ซื้อนะเป็นไก่ เป็นเนื้อไก่งวงจ้ะ อันนี้เขาเอาไปอันเฮ็ดเป็นอ่าสเต็กไก่หรือว่าเอาไปเฮ็ดเป็นอ่ะนะลาบไก่ก็ได้จ้ะ นี่คือหอมหัวใหญ่สองถุง โยเกิร์ต กับแกล้ม เป็นอะนะ เป็นอ่าไส้กรอกแห้ง ถั่วลิสง ลูกพรุนลูกพรุนแห้งนะคะ เป็นกับแกล้มพวกนี้จ้ะ แล้วก็ไข่จ้ะพี่น้อง ไข่บ่แพงเด้อจ้ะพี่น้อง แพ็คหนึ่งอันสามสิบฟองอ่ะสามยูโรกว่าๆจ้ะ ตีนเนื้อสเต็กเนาะ สเต็กเขาสิเบิ่งตรงนี้นะคะนี่ มันจะมีมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาสิบเอาห้าเปอร์เซ็นต์จ้ะ เอาไปเฮ็ดสเต็กให้เด็กๆ หรือไม่ก็เฮ็ดเป็นอัน อ่าเฮ็ดเป็นอันน่ะแม่นหยังน้ำซอสของอันน่ะสปาเกตตีจ้ะ อือฮึ สินค้าทุกอย่างต้อง อ่าอยู่ในประเทศนี้นะจ๊ะของอันน่ะ อ่า viande bovine ของฝรั่งตัวนี้จ้ะ นะคะ แล้วดาก็ไปแวะร้านเอเชียด้วย ร้านเอเชียนี่จะแพงจ้ะ ตามเคยนะคะ ร้านเอเชียเนี่ยพริกพริกซ้ำนี่นะพี่น้องสามยูโร อ่าพริกพริกแต่นี่นะพริกแต่นี่เด้อ เอ่อเท่าไหร่คะร้อยกรัมนี่พี่น้องสามยูโรละนี่ อ่า พริกพริกแต่นี่นะซื้อสเต็กเกือบได้อ่ะ เอ่อแปดชิ้นเนี่ยมีแต่เท่าไหร่แปดยูโร อันนี้ก็สามยูโรละจ้ะโอ้ช่วงนี้ก็หวาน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 จ้ะ นี่นะคะ วันนี้มาจ่ายกับข้าวพี่น้อง จะมีเนื้อไก่ ไก่ทอด ไก่ย่าง บ้านเราชอบทาน เด็กๆชอบกินไก่พี่น้อง จ่ายกับข้าวประจำอาทิตย์กันจ้ะพี่น้อง ด้านี่ต้องออกมานะจ่ายกับข้าวอะนะในวันนะธรรมดาที่แบบว่าคนบ่หลาย เพราะว่าดาทำงานแบบฟรีแลนซ์เนาะดาจะไปอ่ะ จ่ายกับข้าวเมื่อไหร่ก็ได้นะ ก็เลยอ่ะวันนี้มาแบบสบายๆมาตอนเช้าๆอ่าบ่มีคนวุ่นวายโอ้ยสนุกเลือกพี่น้อง อ่าเขาบอกอ่าตอนนี้เงินเฟ้อวันนี้เงินเฟ้อแล้วก็ค่าครองชีพแพงว่าติก็แม่นอยู่จ้ะมันก็มีเรื่องเรื่องอ่ะนะของบางอย่างที่เฮาอ่ะนะเบิ่งออกทันทีเลยว่ามันแพงขึ้นแบบ อ่าผิดหูผิดตาอ่าแต่ว่าส่วนหลายเด้อพี่น้องเวลามันแพงหั้นนะจะเป็นร้านเล็กๆที่แบบว่าอ่ารัฐบาลบ่ค่อยหาได้อัน ได้อ่าเขาเอิ้นว่าจั่งใด ได้สอดส่องอันดูแลใกล้ชิดเพิ่นเพิ่นก็อู้ฮู้ฮู้ฉวยโอกาสขึ้นแล้วพี่น้องเออขึ้นได้แต่ลงไม่ได้เด้อบัดนี้นะ <laughs> มีแต่ขึ้นหั่นแหละพี่น้องบ่มีลงดอก เออฮะ อันโอกาสแบบนี้ก็ขึ้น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 อ่าตอนก่อนนี่ก็บอกว่าเออโควิดมากันนู่นนี่นั่นก็ขึ้นไป ตอนนี้ก็สงครามมากันนู่นนี่นั่นก็ขึ้นไปอีกตามเคย ลงไม่มีไม่มีทางลงมีแต่ทางขึ้นพี่น้อง แล้วก็อันนะแต่ว่าเฮาอันนะสำหรับแม่ใหญ่ดาเด้อขอแนะนำเด้อเฮาต้องไปร้านค้าใหญ่ ๆ ที่แบบว่านะ ที่แบบว่า อ่าทางรัฐบาลน่ะได้สอดส่องดูแลเนาะเพราะว่าเวลาเพิ่นสิขึ้นนะราคาสินค้านี่เพิ่นก็ต้อง โอ้โอต้องดูก่อนเด้บ่แม่นว่าสิขึ้นได้ขึ้นเอาเด้ ก็นั่นล่ะเฮาก็ต้องเฮาก็ต้องเบิ่งเอาล่ะบัดเนี้ยนะเฮาก็เบิ่งจอบแนมอยู่อันโบรชัวร์เนาะโฆษณาว่าบ่อนหันบ่อนนี้มีโปรโมชั่นเฮาก็ไปเอาแบบนี้นะพี่น้อง แถวบ้านด้าเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งที่แบบว่ามีตลาดอุ้ยเต็ม ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวามีตลอดพี่น้องมีเล็กมีใหญ่มีทุกไซส์ตลาด <laughs> นั่นแหละจ้ะ สนุกเลือกสนุกเลือกว่าซั่นซะอ่าสิ่งที่เอ่อมีสองอย่างที่แบบว่าตอนนี้เริ่มขาดตลาดก็ก็คือก็คือรู้กันเนาะ ก็แม่นน้ำมันสำหรับทอดเนาะจ้ะ เออแต่ว่าน้ำมันสำหรับปรุงอ่าแบบสลักสลัดหรือว่าอีหยังจังซี่หั่นบ่อึดน้ำมันกลซาดอกกลซาดอกเหลืองๆนั่นบ่อึดน้ำมันมะกอกก็บ่อึดพี่น้องมันก็มีแต่ดอกทานตะวันนั่นล่ะที่ว่าผู้ผลิตใหญ่อ่ะเพิ่นน่ะ เพิ่นมีอ่ะภาระจำเป็นอ่ะผลิตบ่ได้นั่นแหละเนาะเนาะก็แบบนี้แหละ แล้วนอกนั้นล่ะตอนนี้เริ่มเป็นมูตากพี่น้องมัสตาร์ดนะมันน่าอยากขาดตลาดหน่อยนึงแต่ว่าตลาดใหญ่ๆน่ะมีตลอดตลาดน้อยๆเล็กๆนี่บ่ค่อยมีอาจจะแบบว่าออเดอร์อ่าแบบส่วนใหญ่ๆหั่นคือสิบ่ได้ตามมาตามขั้นของตลาดใหญ่แต่ว่าคันเฮาไปตลาดใหญ่ๆแบบ Leclerc Carrefour Auchan แบบนี้หั่นมีจ้ะนะคะ นั่นเลยจ้ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะอ่าชีวิตเมืองนอกก็แบบนี้แหละพี่น้องแล้วก็ไปตลาดแล้วก็ เอ่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็เอ่อทำงานแล้วก็เที่ยว <laughs> เอ้ยเว้าเรื่องเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะใจเย็นๆจ้ะมีโปรแกรมแล้วเพียบพี่น้องเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันจ้า ทีนี้บัดเฮาสิเล่าเรื่องว่าอันค่าครองชีพแพงเนาะ ดาก็ว่ามันก็สมดุลกันกับปัญหารายได้อยู่เด้จ้ะ รายได้เฮาประมาณนี้ค่าครองชีพประมาณนี้มันก็ถือว่าโอเคอยู่เด้สำหรับสำหรับแม่ใหญ่ดาว่าเด้อจ้ะ เฮาก็บ่ได้แบบว่าบ่ได้เดือดร้อนปานใดน่ะจ้ะ ก็ก็ก็โอเคนะคะเพราะว่าถ้าเฮาแบบว่าเฮาอ่ากินใช้แบบปกติธรรมดาทั่วไปแล้วก็อัน แบบว่าอัน บ่บ่ฟุ่มเฟือยแบบไร้เหตุผลเกินไปมันก็ถือว่าโอเคอยู่เด้จ้ะ นั่นน่ะ สำหรับดาเด้อแต่ว่าบ่ได้หมายความว่าเฮาต้องประหยัดมัธยัสถ์บ่ซื้อหยังอันนั้นก็บ่ได้เด้พี่น้องเนาะเฮาก็ต้อง <laughs> นิดนึงนิดนั่นล่ะจ้ะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะมาเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆสู่กันฟัง ชีวิตประจำวันพี่น้องอุ้ยเบิ่งเพิ่นแซงรถอันรถอ่าเรียนขับ